หลี่ฉีเย่ นี่เจ้าทำอะไรลงไป ผู้อาวุโสใหญ่ ข้าว่าเราไม่ควรเก็บเจ้าเด็กเหลือขอนี้ไว้ หลี่ฉีเย่ ดูสิว่าเจ้าทำอะไรลงไป เจ้ากล้าดียังไงมาสังหารสาวกของนิกาย เจ้าจะต้องชดใช้ด้วยความตาย ฮึ เจ้ายังไม่เข้าใจอีกเหรอไอ้หนู บุคลิกที่หยิ่งผยองของเจ้า คือจุดอ่อนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเจ้า เพียงแค่ข้ากดดันเจ้าเล็กน้อย เจ้าจะทำอะไรโดยไม่คำนึงถึงผลที่จะตามมา มีแค่ทางนี้ทางเดียว ข้าจะบดขยี้เจ้าด้วยการกดดันเช่นนี้ ต่อไปเจ้าจะอยู่ในกำมือของข้า หลี่ฉีเย่ ในฐานะศิษย์หลัก เจ้าฆ่าคนที่ไม่มีเจตจำนงในการต่อสู้ ถึงแม้ว่าคนเหล่านั้นจะสร้างปัญหาก็เถอะ แต่เจ้าไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้นหรอกใช่ไหม สร้างปัญหางั้นเหรอ ผู้อาวุโสใหญ่ คนที่ถูกฆ่าเป็นถึงผู้อาวุโสและผู้พิทักษ์กฎเชียวนะ ผู้พิทักษ์งั้นเหรอ และก็การบังคับใช้กฎนั่นอีก ทำไมข้าไม่ได้รับรายงานใดๆ เป็นถึงผู้พิทักษ์กฎแต่กลับลงมือจับกุมศิษย์โดยพลการ ทั้งที่ยังไม่ได้รับอนุญาตจากข้า ว่ายังไงล่ะ โจฮง หรือว่าเจ้าคิดว่าหน่วยพิทักษ์กฎไม่จำเป็นต้องรับคำสั่งอนุญาตจากข้าก็ได้งั้นหรือ เจ้าคิดว่าเจ้าจะสั่งใครให้ทำอะไรก็ได้อย่างนั้นสินะ ข้า โจฮง ครั้งนี้สุนัขรับใช้ของเจ้าทำให้ข้าโกรธเป็นอย่างมาก แต่ก็นะ ความทะเยอทะยานของเขานั้นถูกมองออกได้อย่างชัดเจน ทำไมเขาไม่ระวังตัวกันนะ เขาพยายามจะทำร้ายข้า แต่ดันถูกขัดขวางโดยผู้อาวุโสใหญ่ น่าขันเสียจริง ปรากฏว่าท่านผู้อาวุโสใหญ่ไม่ทราบสิ่งที่ข้ารายงานไป งั้นข้าจะรายงานใหม่ ว่ามา โจหยานไห่พบว่าหลี่ฉีเย่นั้นได้เข้าสู่เส้นทางของปีศาจ เพื่อความปลอดภัยของเหล่าสาวก เขาจึงวางแผนที่จะจัดการหลี่ฉีเย่ก่อน ไร้สาระเสียจริง ผู้อาวุโสโจกำลังจะกล่าวหาศิษย์พี่ให้ผู้อาวุโสเทียนฟังงั้นเหรอ ข้าคิดว่าศิษย์พี่กำลังมีปัญหาใหญ่นะ อย่าห่วงไปเลย เขาก็เป็นแบบนี้เสมอนั่นแหละ ใช่แล้วใช่แล้ว ข้าคิดว่าเขาน่าจะรู้ว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้ ข้าหวังว่าผู้อาวุโสใหญ่จะให้ความเป็นธรรม ผู้อาวุโสโจและผู้พิทักษ์ทั้งสองได้ทำหน้าที่ของเขาอย่างเต็มที่ ถึงแม้ว่าเขาจะตายเขาก็ไม่เสียดายเลยแม้แต่น้อย หลี่ฉีเย่เป็นพวกกระหายเลือดและโหดเหี้ยม โดยรวมแล้วเขามีแนวโน้มที่จะเป็นคนที่ก้าวเข้าสู่เส้นทางของปีศาจ ที่ข้าฆ่าพวกมัน ก็เพราะพวกมันมายั่วโมโหข้ายังไงล่ะ คนที่ไม่มีแม้แต่คุณธรรม จะคุ้มกับตำแหน่งของศิษย์หลักได้อย่างไร นี่ก็เป็นเรื่องที่ควรค่าแก่การพิจารณานะ ฮึ ตาแก่เจ้าเล่ห์ เจ้ายังจะกดดันข้าอยู่อีกงั้นหรือ ผู้อาวุโสใหญ่ ผู้อาวุโสรอง องค์หญิงแห่งก้าวประตูนักบุญปีศาจ หลี่ซวงหยานมาแล้วขอรับ อะไรนะ งานมั่นถูกยกเลิกแล้วไม่ใช่หรือ นางบอกว่านางต้องการพบศิษย์หลักหลี่ฉีเย่ขอรับ